ปกติไปอยู่ฝั่งนู้นกัน
น้องจะเป็น
จะลง ตอนเห็นข้อความที่จะลงอยู่แถวไหน จริงๆเดี๋ยวเราจะส่งประเด็นไปที่เกิดเหตุได้
บ้านเราอยู่ตรงไหน
ที่สร้างเหตุเนาะ ก็ลงตามความจริงเดี๋ยวเราส่ง ส่งหนังสือไปที่ ท้องที่
ครับครับ
ที่เกิดเหตุได้
ต้องอยู่ที่นี่ครับ
ไม่เคยจะลง ตอนเห็นข้อความที่จะลงอยู่แถวไหน
อยู่อยู่ที่เนี่ยครับในพื้นที่นะครับ
ไม่ก็ลงได้ที่มันส่งประเด็นได้เราตามความจริงได้ หมายถึงลงที่เราส่งประเด็นไปที่มัน ที่เกิดเหตุได้
ก็ตัดต่อภาพไปด้วยนะ เป็นภาพเดินแล้วก็ส่ง ตำรวจเผลอหน่อยนะ
ปกติไปอยู่ฝั่งนู้นกัน
น้องจะเป็น
เอา
ไม่ได้บอกว่าหมิ่นประมาทนำเข้าข้อมูลเท็จ นำเข้าข้อมูลเท็จ
ขอโทษที
ไปบอกว่าทางนี้ไปเป็นไปเป็นเมียของคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งมันไปกระจายในไลน์กลุ่มนักข่าว เขาเสียหาย ความด้วยเพราะว่า เขา รู้เห็นเรื่องนี้
ครับผมวันนี้มาอ่าแจ้งความนี่ประเด็นไหนยังไงบ้างครับ
ดำเนินคดีกับสื่อมวลชนอาจจะอย่างน้อยหนึ่งรายที่รับข้อมูลไปแล้วไปเปิดเผย แล้วก็ต้นตอที่เอาภาพของน้องเขาไปอ้างว่าเป็น คุณตาล ที่เป็นแฟนของคนอื่นแล้วมันไม่ใช่อันนี้ก็เสียหาย
ตรงนี้เห็นมี
หลักฐานครบใช่ไหมครับที่ที่เกี่ยวกับตำรวจ
มีเกือบครบครับเกือบครบ
เกือบครบ
อยู่ในซองเพราะว่ามันมีการส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ ยืนยันว่าน้องเนี่ยเขาชื่อตาล แล้วก็เป็นแฟนของไอ ของเค ไอเควัฒนาแต่นี่ปรากฏไม่รู้จักเลย ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลเท็จแล้วปรากฏว่า สื่อในวงการบันเทิงก็เอาไปไปเล่นพอไปเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องเขาเสียหาย เพราะงั้นต้องแสดงความรับผิดชอบ แต่รับผิดชอบยังไงนั้นว่ามา
ทีนี้ได้มีการติดต่อไปทาง
ตัวที่เอาภาพเขาไปอ้างอันเนี้ยดำเนินคดีถึงที่สุด ไม่ใช่ว่าคุณจะมาบอกให้คนอื่นไปไปคบคนนู้นคนนี้ไม่ได้น้องเขาเสียหายเขาก็มีชื่อมีเสียงอยู่เป็นพริตตี้สวยด้วยก็อย่างที่เห็นเลยครับเนี่ย
ตรงนี้ที่
มาจะแจ้งกี่ข้อหาอะไรยังไงบ้าง
พรบคอมพิวเตอร์ สิบสี่อนุหนึ่งนำเข้าข้อมูลเท็จคือเอาภาพน้องเขาเนี่ยไปส่งต่อในไลน์กรุ๊ปนักข่าวบันเทิงอ่ะ
อืม
คุณก็รู้อยู่ว่ามันไม่ใช่แล้วคุณไปส่งทำไมอ่ะคุณก็ต้องรับผิดชอบคุณหนีความรับผิดชอบไม่พ้นหรอก คุณชอบด้วย
นอกนอกจากสื่อแล้วกับกับทางอาบีก็ก็แจ้ง
แจ้งครับ เดี๋ยวให้ตำรวจเรียกมาสอบปากคำ
อืมก็คือยังไม่ได้
ในในกลุ่มที่ส่งรูปน้องเขาไปฮะ มันมีข้อความหรือบทสนทนาอะไรไหมครับ ที่อ้างว่า น้องตาลคนนี้คือตาลที่ไปคบกับเค
มันมันมีไงครับมันมีไงครับไม่มีมันจะยืนยันได้ยังไงว่าเป็นข้อมูลเท็จ
อืม อืม แล้วก็สื่ออื่นๆที่รับภาพต่อไปแล้วไป
แล้วเอาไปส่งต่อทั้งๆที่ตัวเองรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะแต่มันคือข้อมูลเท็จต้องรับผิดชอบ
ครับ อืม
ไม่รับผิดชอบไม่ได้จะมาจะมาแค่ขอโทษแล้วก็ไม่ได้ขอโทษน้องด้วย ผมว่ามันรับผิดชอบน้อยไป
อืมอ่ะถามถามน้องบ้างตัวเรา
เหมือนรู้สึกเราออกมาเพื่อปกป้องสิทธิของตัวเรา
ความรู้สึก
แล้วก็ความเท่าเทียมของความเป็นมนุษย์ด้วยค่ะ รู้สึกเรารู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
พอเราไม่ได้อยู่ในแสงไฟเนี่ย เขาก็ ลอยแพเราเลยเหรออะไร
อืมก่อนก่อนหน้านี้เราเรารู้จักกับเขามาก่อนไหมครับกับคนครูคนนี้
ไม่รู้จักค่ะ
เอองงไหมอยู่
ก็หลังจากที่เป็นข่าวจริงๆก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะลบคอมเมนต์กันไปแล้วก็มีค่ะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเข้ามาว่าเป็นเรื่องอื่นไปเลย คือไม่ได้เกี่ยวกับตาลแต่ว่าเขามาจากข่าวนี้นะคะ
ๆอืม
บอกอ้าวน้องตาลเขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้หรอมาคอมเมนต์ในรูปหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเราได้มีการตอบกลับกับบุคคลอื่นที่เข้ามาไหม
ไม่ได้ตอบเลยค่ะ
เออทำไมเราถึงปล่อยให้เขาแบบเข้ามาเมนโดยที่แบบไม่ชี้แจงเลย
เพราะหนูเข้าไปแก้ข่าวในเอ่อเพจที่เอาข้อมูลมาลงไปแล้วอะค่ะ
อืมมันกระทบจิตใจเราขนาด
มีตัวอย่างด้วยค่ะ อย่างว่าว่าเราไม่สามารถที่จะเอารูปใครก็ได้มาใช้ค่ะ ต่อให้เขาจะเป็นแค่คนธรรมดาทั่วไปเป็นพริตตี้หรือว่าจะเป็นแบบหนูที่รีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
ไม่ได้จะไปหยิบรูปเขามาใช้ได้โดยที่ไม่มีการขออนุญาต แล้วก็ทำให้เสียหายด้วยค่ะ
ครับ
อืมอยากจะฝากอะไรกับคนที่ทำกับเราไหมครับ
ก็ ก็ดำเนินการกันตามกฎหมายค่ะ